สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันมีรายงานข่าวนะครับว่ากองเรือรบของจีนเดินทางถึงฐานทัพเรือเรียมของกัมพูชาเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับและอ้างว่ารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมได้มีการเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้เป็นความเคลื่อนไหวที่เตรียมพร้อมสำหรับการฝึกฝนของกองทัพเรือจีนและกองทัพเรือกัมพูชามีการระบุว่าการเข้าเทียบท่าของกองเรือรบประจวบเหมาะกับการพบปะกันที่เกิดขึ้นในกรุงพนมเปญเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างบรรดาผู้นำของกัมพูชากับทางด้านเหอเว่ยตงรองประธานคณะกรรมาธิการการทหารกลางของจีนหน่วยงานบัญชาการทหารสูงสุดของปักกิ่งนั่นเองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่าสหรัฐเองก็กำลังจับตารายงานข่าวต่างๆที่เกี่ยวกับกองเรือรบของจีนเข้าเทียบท่าที่กัมพูชาโดยเรื่องนี้เองก็บอกว่าในขณะที่เราไม่ขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์นี้อย่างเจาะจงเรามีความกังวลอย่างยิ่งต่อแผนการของจีนเกี่ยวกับการคุกคามและก็เข้าควบคุมบางส่วนของฐานทัพเรือเรียมแห่งนี้นี่เป็นสิ่งที่ทางด้านของสหรัฐอเมริกานั้นได้ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนอกจากนี้แล้วโฆษกยังบอกต่อว่าสหรัฐเรียกร้องรัฐบาลกัมพูชาให้ตรวจสอบอย่างใกล้ชิดต่อข้อตกลงต่างๆที่กระทรวงกลาโหมของพวกเขาทำกับจีนเพื่อรับประกันว่าจีนจะไม่ได้รับอนุญาตให้มีหรือเป็นที่ตั้งของเทคโนโลยีที่ฐานทัพเรือเรียมซึ่งจะบ่อนทำลายอธิปไตยของกัมพูชาและละเมิดรัฐธรรมนูญของกัมพูชาและส่งผลต่อเสถียรภาพของภูมิภาคมีการรายงานข่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่ามีเรือรบของจีนที่เข้าเทียบท่าในครั้งนี้ไม่ได้ถูกระบุว่าจำนวนกี่ลำแต่ภาพถ่ายบน เฟซบุ๊ก ของรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาดูเหมือนเปิดเผยให้เห็นว่ามีอย่างน้อยสองลำด้วยกันพร้อมอ้างว่าภาพถ่ายดาวเทียมจากบริษัทถ่ายภาพ Planet Lab เมื่อวันที่ สาม ธันวาคมแสดงให้เห็นว่าเรือสองลำนี้น่าจะเป็นเรือคอร์เวตหรือว่าเรือฟริเกตจอดเทียบท่าเรือแห่งใหม่ของฐานทัพเรือ การตัดสินใจของกัมพูชาที่ให้กองทัพเรือจีนพัฒนาฐานทัพเรือเรียมก่อความผิดหวังแก่สหรัฐและบรรดาประเทศเพื่อนบ้านที่แสดงความกังวลว่าจะเปิดทางให้จีนนั้นเข้ามาดำเนินการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งเป็นพื้นที่ด่านหน้าในการพิพาทของทะเลจีนใต้ด้วย สหรัฐอเมริกาเชื่อว่าแผนการการขยายฐานทัพเรือเรียมนั้นรวมถึงการใช้งานแบบผูกขาดของกองทัพเรือจีนในพื้นที่ทางเหนือของฐานทัพเผยว่าไม่มีประเทศไหนที่แบ่งปันรายละเอียดอย่างสมบูรณ์ต่อขอบเขตแผนการของจีนในการมีฐานทัพแบบผูกขาดแต่เพียงฝ่ายเดียวณฐานทัพดังกล่าวสหรัฐบอกว่าพฤติกรรมดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ามีความไม่โปร่งใสอย่างไรก็ตามกัมพูชาก็ปัดถึงความกังวลโดยพวกเขาบอกว่าพวกเขาได้อนุญาตให้มีกองทัพจีนเข้ามาใช้งานแต่ไม่ได้มีการอนุญาตให้มีการตั้งฐานทัพพร้อมกับเน้นว่าทุกประเทศสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งปลูกสร้างต่างๆในฐานทัพเรือเรียมขณะเดียวกันนั้นกัมพูชาก็เปิดกว้างยอมรับความช่วยเหลือทางทหารจากทุกชาติที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับกัมพูชานี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นในภูมิภาคและใกล้กับบ้านเราครับ